มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สิ้นแล้วพระเกจิเถราจารย์ หลวงพ่อสุด วัดลำเหย เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ที่วัดลำเหย พระครูนันทสิริคุณ หรือว่าสุด นันทโก พระสังฆาธิการพระเกจิเถราจารย์ เจ้าอาวาสวัดลำเหย ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ ได้มรณภาพอย่างสงบด้วยสิริอายุย่างเข้า เก้าสิบเอ็ด พรรษา ณ กุฏิเจ้าอาวาสวัดลำเหย เป็นพระนักพัฒนาอันเป็นที่เคารพรักของชาวบ้าน ในชุมชน และศิษยานุศิษย์ทั่วสารทิศ พระผู้มีแต่ความเมตตา พระนักพัฒนาสร้างความเจริญให้กับวัดเรื่อยมาค่ะ ที่วัดลำเหย เจ็ดสิบสี่ หมู่ที่สี่ ตำบลลำเหย อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม มีประชาชน ผู้นำชุมชน สจ.บัญชาบุญวงศ์ สจ.เขตสอง อำเภอดอนตูม นายจำปีเหล่าปาสี นายกอบต.ลำเหย เจ้าอาวาสวัดลำลูกบัว คณะพระสงฆ์ คณะครูอาจารย์ ผู้อำนวยการโรงเรียน กำนันผู้ใหญ่บ้าน สอบต.อมรศักดิ์สุริยาวงศ์ ศิษยานุศิษย์นับร้อย ทราบว่าพระครู นันทสิริคุณ เจ้าอาวาสวัดลำเหย สิริอายุย่างเข้า เก้าสิบเอ็ด พรรษา ได้มรณภาพอย่างสงบที่กุฏิเจ้าอาวาส ซึ่งประชาชนที่มีความเคารพ ต่างเดินทางมากราบไหว้ร่างพระครู นันทสิริคุณ หรือว่าสุด เจ้าอาวาสวัดลำเหย เป็นเจ้าอาวาสคนที่เจ็ด วัดลำเหย เป็นวัดราช สังกัดคณะสงฆ์ ฝ่ายมหานิกาย รักษาการเจ้าอาวาสวัดลำเหย เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก และขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดลำเหย เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า จนมาถึงปัจจุบัน เป็นพระมหานิกาย หลวงพ่อสุดได้สร้างวัตถุมงคลที่โด่งดัง แคล้วคลาดปลอดภัย เมตตา ก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณ หลังช้าง ด้านหน้าจะเป็นรูปของหลวงพ่อสุด ส่วนด้านหลังจะเป็นช้างที่ตั้งอยู่หน้ามณฑปของอดีตบูรพาจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดลำเหย หลวงพ่อจร หลวงพ่อปาน หลวงพ่อเมฆ ในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกา บรรดาศิษยานุศิษย์ทั่วสารทิศชาวบ้านที่จะมาร่วมรดน้ำศพ พระครูนันทสิริคุณ ได้ตลอดจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา จะมีพิธีน้ำหลวงสงศพ พระครูนันทสิริคุณ และช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาจะทำพิธีสวดพระพุทธมนต์เย็น เป็นเวลา เจ็ดวัน และหลังจากนั้นก็จะทำการสวดเฉพาะวันพระ แปด ค่ำและ สิบห้า ค่ำ สวดทุกวันพระเป็นเวลา ห้าสิบ วัน ทางด้านผอ.อุดม สุริยาวงศ์ ไวยาวัจกร วัดลำเหย จะได้ประชุมปรึกษาทางคณะกรรมการวัด และศิษยานุศิษย์กันอีกครั้ง จะดำเนินการอย่างไรต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ